ไว้กับคุณสำราญสาราบันครับ ท่านประธานกรรมการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ และพันจ่าเอกประเสริฐมาลัยครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ในช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ ผมจะให้สัญญาณนะครับให้นับถอยหลัง ห้าถึงหนึ่ง ครับจากนั้นขอเชิญท่านประธานได้ทำการประทับฝ่ามือลงบนแท่นเปิดงานนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ เอาละฮะสักครู่เดียวเท่านั้นครับกับการเปิดอย่างเป็นทางการ กับงานของเราในวันนี้ครับถ้าพร้อมแล้วนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หากเราคิดอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นทางสู่ความสำเร็จ หากเราคิดจะทำให้เสร็จ อย่าพูดเท็จกับตัวของเรา อย่างน้อยเราควรต้องดู เพื่อจะรู้ว่าดีหรือไม่ หากต้องทำแล้วเบียดเบียนใคร ไม่ทำ เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน เรื่องสรรเสริญคือความยิ่งใหญ่ เมื่อชีวิตคือการก้าวไป ประดับไว้ทำดีได้ดี
ปีนี้พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับได้จัดงานเรียกว่างานภูมิพลังแผ่นดินแต่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับโดยเราจะจัดตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบ หกสิบแปด นะครับภายใต้ที่เราบอกแล้วว่างานภูมิพลังของแผ่นดินนะครับแล้วก็กลับเรียนว่าในงานนี้มีกิจกรรมจำนวนมากครับโดยเฉพาะอันแรกก็คือนิทรรศการนิทรรศการที่เราอยากจะมาแสดงในเรื่องของนิทรรศการของเครือข่ายของพี่น้อง พิพิธภัณฑ์เรานะครับก็มาในเรื่องของดินอุดมน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิตที่สมดุลนะครับซึ่งจะเป็นของเครือข่ายเราจะจัดแสดงในเรื่อง พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ดินนะครับซึ่งพระองค์เนี่ย มี ได้พระราชทานแนวทางต่างๆในการอนุรักษ์ดินที่สมบูรณ์นะครับก็จะได้มีนำมาแสดงตั้งแต่การอนุรักษ์ดินที่ตั้งแต่ภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับเรียกว่าจากภูเขาสู่ท้องทะเลนะครับก็แต่ละอันก็คือในภาคเหนือเองก็จะมาแสดงในเรื่องของการบริหารจัดการดินด้วยวิธีอย่างไรต่างๆเช่นการใช้หญ้าแฝกนะครับการปลูกพืชตาม ขั้นบันไดทำยังไงครับปลูกข้าวบันไดแล้วครับแล้วก็จะมีเรื่องของสายน้ำสายน้ำนี่มันเหมือนสายชีวิตนะครับการเดินทางของสายน้ำตั้งแต่เหนือจรดใต้เนี่ยเหมือนสายชีวิตครับในสายน้ำก็จะมีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับก็จะมีฝายชะลอน้ำทำให้เห็นว่าการอนุรักษ์ดินและน้ำเป็นยังไงครับอันนี้ก็รวมทั้งในเรื่องของปลูกข้าวนะครับอันนี้เรามีการทำนาทำนาวิธีต่างๆตั้งแต่การนาทำนาตามขั้นบันไดการทำนาในในที่ลุ่มอันนี้เครือข่ายเอามาแสดงจนสุดท้ายมาสู่ในเรื่องของ ท้องทะเลท้องทะเลก็คือวิถีวิถีชีวิตชาวประมงนะครับของภาคใต้เรานะครับครับมีพืช ของพืชป่าชายเลนเช่นโกงกางนะครับต้นจากอันนี้ก็มาจัดแสดงแล้วก็วิถีชาวเรืออันนี้คือนิทรรศการส่วนหนึ่งของของของพวกเรานะครับส่วนอีกนิทรรศการอีกอันครับปีนี้เป็นปีที่เรียกว่ายิ่งใหญ่นะครับก็คือ หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยงานก็มาจัดนิทรรศการนะครับนิทรรศการมาให้พวกเราพวกเกษตรกรหรือพี่น้อง ชาวบ้านหรือใครมาเยี่ยมชมนักเรียนนักศึกษาได้มาชมนะครับ ยี่สิบเอ็ด หน่วยงานก็คือภายใต้ศาสตร์ของพระราชาทั้งนั้นก็ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ทำอะไรบ้างนะครับเป็นอะไรบ้างให้กับพี่น้องเกษตรกรก็เอามาโชว์ผลงานกันนะครับอันนี้เรื่องของนิทรรศการนะครับรวมทั้งเรามีกิจกรรมอีกจำนวนมากเช่นเรามีร้านค้ามาจำหน่ายสินค้ากันนะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้านะครับก็มาเยี่ยมมาชมมาซื้อได้และสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ปลอดภัยจากสารพิษทั้งนั้นนะครับและราคาถูกด้วยเรียนพวกเราครับนอกจากนี้ยังมีองค์ความรู้ต่างๆครับมีการสาธิต วิธีการทำประกอบอาชีพอะไรต่างๆนะครับจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มาสาธิตนะครับแล้วก็มีการอบรมวิชาของแผ่นดินโดยสำนักงานพิพิธภัณฑ์การเกษตรก็ทั้งหมดนะครับวันละสี่ก็สิบหกอ่าสิบหกวิชาครับเป็นองค์ความรู้สามารถไปประกอบอาชีพได้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของกิจกรรมโดยทั่วไปครับแต่ไฮไลท์อยากจะนำเรียนทุกท่านนี้ครับวันที่ห้าธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันที่ห้าเรารู้แล้วหนึ่งก็เป็นวันพระบรมราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเราครับอันที่สองเป็นวันพ่อแห่งชาติอันที่สามเป็นวันนิลโลกนะครับฉะนั้นพิพิธภัณฑ์ก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อ รำลึกถึงแล้วก็ น้อมในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับโดยตอนเช้าเวลา แปดโมงครึ่งนะครับเรามาร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนหกสิบเก้ารูปพระภิกษุสงฆ์ก็จะเดินบิณฑบาตก็ให้พวกเราได้มาตักข้าวตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งให้กันนะครับแล้วก็รวมทั้งเวลาบ่ายๆแดดร่มลมตกนะครับเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เรามาร่วมดูโขนเทิดพระเกียรตินะครับตอนพระรามคืนนครนะครับมาดูเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับก็จะเห็น นักแสดงนะครับโขนก็จำนวนไม่ต่ำกว่าห้าสิบชีวิตก็มาร่วมแสดงกันนะครับหลังจากนั้นก็มาฟังเพลงในความทรงจำโดยเสียงขลุ่ยจากอาจารย์ธนิตศรีกินดีนะครับจะมาเป่าขลุ่ยให้พวกเราฟังแล้วก็คุณฝันข้าวธิดารินก็จะมาร้องเพลงพระราชนิพนธ์ให้เราได้ฟังครับแล้วเวลาประมาณสักเทียน เพื่อน้อมรำลึกถึงนะครับในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับรวมทั้งปีนี้เรามาร่วมกันน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประกอบกันไปด้วยนะครับเป็นเป็นปีที่เราจัดทั้งสองเพื่อทั้งสองพระองค์ท่านเลยครับอันนี้เป็นกิจกรรมในวันที่ห้านี้อยากให้มาร่วมกันมากๆครับส่วนวันที่เหลือนะครับหก เจ็ดก็เรายังมีกิจกรรมทั้งวันตั้งแต่เช้าเช้าจรดเย็นนะครับนิทรรศการก็มาชมมาซื้อสินค้ากันได้ตลอดนะครับรวมถึงก็มามาอบรมวิชาของแผ่นดินมาอบรมวิชามาสาธิตอะไรต่างๆพวกนี้เรามาได้เลยนะครับเรียนว่าพิธานยินดีต้อนรับครับเรามีที่จอดรถนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับที่จอดรถเราพอเราพร้อมเพียงนะครับสามร้อยคันเป็นอย่างน้อยเราสามารถที่จะจอดรถได้นะครับถ้าใครมาแล้วไม่มาไม่มีรถส่วนตัวนะครับก็ท่านก็ลงทุ่งหน้าหน้าพิพิธภัณฑ์การเกษตรถนนพหลโยธินครับแล้วก็จะมีรถรางนำทุกท่านเข้ามาสู่ที่นี่เข้ามาสู่ที่จัดงานได้ครับไม่ต้องห่วงครับเรามีความพร้อมนะครับห้องน้ำห้องอะไรเรามีพร้อมหมดครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันนะครับมาเทิดมาร่วมกันเทิดพระเกียรติทั้งสองพระองค์นะครับแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของสินค้าเกษตรมาชมนิทรรศการซึ่งองค์ความรู้ของพวกเราทั้งหมดครับก็จะได้ประโยชน์ต่อทุกท่านครับก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับขอบคุณนะครับ
เห็นปีนี้มีการประกวด Young Agri Future ด้วยนะคะ
ครับก็ ปีนี้ ครับเรียนกลับว่าปีนี้เป็นมีการประกวดครับ Young Agri Future นะครับจริงๆเราปีนี้เรามีสองกิจกรรมกิจกรรมแรกเราจบไปนานแล้วประกวดภาพยนตร์สั้นเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าอันนี้เราตัดสินไปแล้วแต่ในช่วงในในช่วงวันที่วันที่วันที่เปิดวันที่สี่เนี่ยเรามีการจัดประกวดนวัตกรรมการเกษตรนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับเราแบ่งเป็นสองประเภทประเภทก็คือระดับพื้นฐานก็ตั้งแต่ระดับมัธยมนะครับมัธยมไปถึงแค่ปวช ส่วนอีกอันก็คือระดับอุดมศึกษาตั้งแต่ปวชอนุปริญญาแล้วก็ไปถึงนักเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับก็วันวันนี้ก็มีการ ตัดสินแล้วนะครับก็น้องๆก็ได้รางวัลกันนะครับแล้วก็มีการมอบรางวัลโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับขออนุญาตกราบเรียนว่าน้องๆพวกนี้นวัตกรรมพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อยอดคือต่อยอดอันดับแรกก็คือบางบางนวัตกรรมบางอันเนี่ยเป็นยังคิดไม่สิ้นไม่ไม่สุดนะครับเราก็ทางสวกเองปีนี้ได้เตรียมเงินประมาณยี่สิบล้านเพื่อจะเอาน้องไปไปต่อนวัตกรรมให้มันสิ้นสุดครับอันที่สองนวัตกรรมไหนที่เราเห็นว่ามันดีแล้วจะสามารถเผยแพร่พี่น้องเกษตรกรได้เราก็จะร่วมกับนักเรียนนักศึกษาหรือเราจะไป ไปจด สิทธิบัตรก่อนลิขสิทธิ์ก่อนครับเพื่อไม่ให้ คนอื่นเอาไปทำเรื่องของการค้านะครับซึ่งเป็นความคิดของน้องๆเขานะครับแล้วก็เรียนว่าน้องๆที่ชนะเลิศวันนี้หรือไม่ชนะเลิศวันนี้เดี๋ยวพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็จะเชิญน้องเข้ามาเข้าค่ายกันนะครับกะไว้ว่าสักสามวันสองคืนนะครับมาเข้าค่ายที่เนี่ยแล้วก็มาต่อยอดเรื่องนวัตกรรมการรวมทั้งจะให้น้องมาเรียนเรื่องศาสตร์ของพระราชาต่อด้วยครับเรียนว่าน้องพวกนี้สุดท้ายเราจะเอาเราจะเอาน้องๆพวกนี้มาเป็นอาสาสมัครพกชหรืออาสาสมัครพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็เรียนว่าวันนี้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยเองหรือท่านปลัดเองได้สั่งการกับหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เห็นว่าที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมตัวนี้ให้ไปเข้าไปส่งเสริมกับน้องๆไปไปช่วยคิดหรือบางอันนี้เขาทำดีแล้วจะอยากได้อย.อะไรเงี้ยเราก็จะให้มกชไปช่วยส่งเสริมให้เขาได้ครับเรียนว่าเราไม่ทิ้งน้องๆพวกนี้เราเราพูดภาษาเรานะเราสร้างเขามาเราก็ต้องดูแลเขาต่อจนให้เขาได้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 สุดนะครับและเรียนว่านวัตกรรมพวกนี้ต่อไปเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรและประเทศชาติต่อไปครับ